แปดบาท
สี่ขวดจักบาท
สี่ขวดร้อยสิบสองบาท
ทิชชู่มีบ่เสียทิชชู่
ได้อย่างแน่นอนละ
ได้แถมถ้วย
แถมถ้วย
ถ้วยใบหนึ่ง
ถ้วยใบหนึ่ง
แถมฮอดคู่
แถมเอา ผู้คนไม่ได้แถม
ที่สำคัญได้ลุ้นรางวัลพร้อม
ลุ้นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากนี่
หมุนก็กองสลากนี่
จับขึ้นมาสามรางวัลคือผู้ จะมาเด้อเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปรางวัลเพิ่นเอาตั้งแต่สองคนผุนคนอีก นี่หลานสองคนอยากได้ถ้วยสองใบตายแล้ว
ว่าจะไหนเขา
อีเมต้องซื้อสอง
ซื้อสองชุดได้ถ้วยสองใบได้ไหม
เอาจังซี่คันนี้แม่เจ้าผู้เดียวซื้อถ้วยใบนึงแล้วกระทุบแบกกุ้ง
เออต้องมาเห็นจากปลาใส่ตัน
จากปลาใส่ตันเป็นโตจังไหนเป็นโตคือปลาโรสนี่พี่น้อง
เออ เป็นตัวเจ้าที่เลย ตัดมูรูอยู่เลยบ่ได้ปลาใส่ตัน
ไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
เครื่องใส่ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
นี่พัดลม
บ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
เออ
น้ำน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนอย่างทั้งสิ้นตายแล้วล้างทุนหายเป็นจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือ
บ่แม่นดอก สาลาย
ตาคนแบบผู้ผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
ครับ
ปลาทิโต้ น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
จากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะรับแล้วหาวหลาย
เหมาเหมาเหมา ขวดละยี่ซ้ำเอาจะมาโสกันแล้วเสีย ตายแล้วล้างทุนหายเป็นจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือ ตายแล้วล้างทุนหายเป็นจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือ
บ่แม่นดอก สาลาย
ตาคนแบบผู้ผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
ครับ
ปลาทิโต้ น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
จากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะรับแล้วหาวหลาย
เหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละแม่เนาะโอ้ย จะแม่นผู้พามาขายไม่เป็นเม่นก็ได้เบิ่งหมอลำโอ้ยหมอลำคือมีบุญได้นั่งขาดน้ำอีเมนแต่ว่า อันหนึ่งสอง ตายแล้วล้างทุนหายเป็นจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือ
ไอ้ได้แม่มันตอดก้นขวดนี่ตัวนี้
หาแถวแล้ว
ถ้าแถวละสิ
เอาถ่ายรูปให้จะไป
เอาใส่ละ
ถ่ายรูป
เอามาแม่แล้วไทยให้
โอ้ยมือนี้จะได้จะได้ นี่เบิ่งหมอลำไก่ฉีดทางแม่เนาะมึงซ้ำเอาจะมาโสกันแล้วเสียเจ้าที่ฮอดที่นาบ่ได้ ร้อยเก้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุ่นตัว เอามาว่าคนนี้คนนี้แม่นยืนผู้ได้นี่เจ้าที่ฮอดที่นาบ่ได้ ร้อยเก้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุ่นตัว เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นสิแม่นหมื่นผู้นี้นี่
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบกกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
สาลาย
ครับ
ปลาทิโท น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่เอา
ที่ ขับบอนอ
ถูกคนไม่ได้แถม
ที่สำคัญได้ลุ้นรางวัลพร้อม
ผสม บอนอ
ลุ้นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากนี่ไอ้
เก้าตาเก้านะครับได้เป็นเจ้า
หมุนก็กองสลากนี่
เด้อ
จับขึ้นมาสามรางวัลคือผู้ปั่นกัน
นะครับ นะครับพาลูกพาหลาน
ผู้ป่วยปั่นกันกับหลาน
พาพ่อพาแม่
พูดพูดท้าพูดกันสิโอ้ย
เดินทางมา
นักไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างไงมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
มีพัดลม
ไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างไงมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
มีพัดลม
แต่ตาของเรา
จะมาเด้อเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาต่างว่าสองชุดผุนตัวนี้แม่เนาะโอ้ย
บางแก่โฮมานี
ยังแม่นคุ้มค่ามาถาแต่ไม่เม่นก็ได้เบิ่งหมอลำโอ้ยหมอลำคือมีบุญได้นั่งฉาดน้ำอีแม่กันแต่ว่า
เอาเงินของคุณพ่อคุณแม่ เอาเงินของคุณพ่อคุณแม่หอบเอาปีได้มาห่วงงานพระเจ้าบังบอที่นั่งงานทั้งสิ้น
อันหนึ่งสองแม่ บ่แม่นคือสิเบิ่งใกล้แต่สิบ่เห็นหนวดหมอลำติบาท
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจดี
อย่าเบิ่งกันเอาพี่น้องทางพี่
กับ
เหลือล่าง
มาท่านใดเนี่ยนะพี่
ที่
สุดท้าย
น้องทางนี้บัดนี้
กระดาษตะวันตกนะครับรถของเราได้อีกนะครับ
เอาบ่ก่อนแม่
ขยะ
เอาก่อนได้มันจบ
ทางรถที่เป็นแจกได้ต่อมาเนาะ
กระถาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ประกอบที่
บ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
เอาไปเขามาเนาะเอาไป
เออ
มักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งสิ้น
นะครับ เอาทะเบียนรถนะครับ
เอาพี่น้องทางพี่มาท่านใดเนี่ยนะพี่น้องทางนี้บัดนี้
เหลือล่างสุดท้าย
กระดาษตะวันตกนะครับรถของเราได้อีกนะครับ
เอาบ่ก่อนแม่
ขยะ
เอาก่อนได้มันจบ
ทางรถที่เป็นแจกได้ต่อมาเนาะ
กระถาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ประกอบ
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบกกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
สาลาย
ครับ
ปลาทิโท น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
มีกับลูกกระไดเป็นคนให้กระไดมี
มันเป็นยังไงแม่มือนะพวกมึงกันนะ
เอาซื้อมาจูดน้ำเอาอีเมล
หากเนื้อสัก
อ่าเดี๋ยว
คือรุ่นรางวัล
ในโลกมนุษย์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
สามสิบสี่สิบเลย
มีส่วนตัวหน้าผู้ตาย
กระถาพนักงานก็ไม่ได้พนักงานเท่าปลาไหลปัน
จง
ขอบคุณนะ
ไหนครับ
สลายไปตามก่อนนะครับ
แม่เด้องามบ่
นี่ดี
นะครับคุณพ่อคุณแม่ของเราผู้ใจบุญได้นำรถมา
ตอนนี้เป็นแม่ค้าได้แม่ว่าเป็นหมอลำเด้นี่
คณะด้วยจิตใจใส่ศรัทธาของพ่อของแม่ที่ได้
จ้า เอาถ้วยสองใบ
มาเดินนะครับพาลูกพาหลาน
ปั่นกัน ผู้ป่วยปั่นกันกับหลาน
พาพ่อพาแม่
พูดพูดท้าพูดกันสิโอ้ย
เดินทางมา
นักเจ้ากินฮอดปีนาผู้ได้นี่
ใจได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ดังที่ฉันทามา
ร้อยเช้าแค่ไหนผู้ข่อยกระลุกทุ่นตัว
เพียง
เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นสิแม่นหมื่นผู้ได้นี่หม้อหุงข้าว
หากเพียงมาบอกครบที
หม้อหุงข้าว
กาน้ำพร
กาน้ำร้อน
ตู้เย็นบ่ได้เอามา
โอ้หาสแต็กอีก
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอาไปทางนี้ต้องคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดบ่แม่น
อาจจะทาง เป็นเป็นการ
โอ้เมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
ครับครับพอ
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
เนี่ยครับเฮ็ดจากปลาใส่
แต่ว่าเป็นตาคน
ถ้าให้กับเขามานะครับ
มีหลานสองคนอยากได้ถ้วยสองใบตาย
ได้
ว่าจากไหนเขา
แล้ว
มาบุญฉลอง
อีแม่ต้องซื้อสอง
นะครับที่งาน
ซื้อสองชุดได้ถ้วยสองใบ
ใน
เอา
ได้ไหม
ครั้งนี้
จังซี่คันนี้แม่จะเอาชุดเดียวซื้อถ้วยใบนึงแล้วกระทุบเอาหุงข้าว
ก็จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
หม้อหุงข้าว
กาน้ำพร
กาน้ำร้อน
ตู้เย็นบ่ได้เอามา
โอ้หาสแต็กอีก
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอาไปทางนี้แบกกุ้ง
เออต้องมาเห็นจากปลาใส่ตัน
จากปลาใส่ตันเป็นโตจังไหนเป็นโตคือปลาโรสนี่พี่น้อง
เออ เป็นตัวเจ้าที่เลย ตันมูรูอยู่นี่บ่ได้ปลาใส่ตัน
ไอ้พวกนั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
นี่พัดลมเอาพี่น้องทั้งทีมาท่านใดเนี่ยนะพี่น้องทั้งนี้บัดนี้
เอาว่าก่อนนี้
ขยะ
เอาก่อนไหนมันโตกระถาฟังอยู่เทิงเทศที่ถูละเนาะอยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นมาเนาะรับแล้วหาวหลาย
เหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละ จะมาแล้วเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่งเอาแต่ว่าของคุณผุดตัวนี้ถ้าคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดว่าแมน
พ่อเมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
ครับ
แต่ว่าเป็นปลาคน
นี่กับถูกกระไดเป็น
มันเป็นอะไรเนี่ยคุณเอาพวกมันกันนะ
เอาซื้อมาจูดน้ำอีเมล
เดี๋ยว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 จะถามพนักงานก่อนพนักงานเขาปลาไหลปันไหนครับ
ขอบคุณแม่เรื่องงามความซ้ำอาจจะมาโสกันได้เสียงบ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรสน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนอย่างทั้งคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดบ่แม่น
พ่อเมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
ครับ
แต่ว่าเป็นปลาคนซ้ำอาจจะมาโสกันได้เสียง
เอา ถูกคนไม่ได้แถม
ที่สำคัญในรุ่นรางวัลพร้อม
รุ่นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากเนี่ย
หมุนก็กองสลากนี่
จับขึ้นมาสามรางวัลคือผู้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นมาเนาะรับแล้วหาวหลาย
เหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละ
นี่ดิ
ตอนนี้เป็นแม่ค้าได้แม่ว่าเป็นหมอลำเนี่ย
ใจในสภาพของพ่อของแม่ที่ได้
เอาไว้สองใบ
บ่แม่นดอกสาลาย
ตาคนแบบผู้ผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
ครับ
ปลาทิโต้น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่น้ำปลาออร์แกนิกก็นี่
ออกแกนนี้กันยังมาพี่น้องเปิดใจร้องที่เปิดบัตรติดใจได้บาทนี่
ครับพี่น้อง
เออที่ได้น้ำหาแล้วบัดนี้อยากไปซื้อน้ำหาสรรพสินค้าอยากหุงข้าว
หม้อหุงเข่า
กาน้ำพร
กาน้ำพร
ตู้เย็นก็ได้เอามา
โอ้หาสแต็กนี่
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอาไปทางนี้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นมาเนาะรับแล้วหาวหลาย
เหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละ
ความปรารถนา
ร้อยเก้าแค่ไหนผู้ข่อยกับลุงทุนตัว เอามาก้อยเพื่อนเองมันแม่นมือผู้ได้นี่
วัตถุกระไดเป็นคนให้กระ
มันเป็นอะไรแม่มือนะพวกมึงกันนะ
มี
เอาซื้อมาจูดน้ำอีเมล
ครับเงินทำ
ไหนล่ะเดี๋ยว
คือรุ่นรางวัล
ในโลกกระเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
นี้มี
แม่เดี๋ยว
สี่
ส่วนตัวน้ำทุกตา
กันขาพนักงานก่อนบริพนักงานเท่าปลาไหลบัน
จม
ขอบคุณนะ
ไดครับ
สลายไปตามครับ
แม่เด้องามมาผิดได้
น้องปลาออร์แกนิกตัวนี้
ออกแกนนี้ก็ยังมา
บอนอนะครับบอนอเก้าสามเก้านะครับเจ้าของรถ
พี่น้องเปิดใจร้องที่เมืองบัดติดใจได้บาทนี่
ครับพี่น้อง
ขอเรียนเชิญออกมาทางรถเนาะ
เออที่ได้น้ำหาแล้วบัดนี้อยากไปซื้อน้ำหางสรรพสินค้ายา
ด้านเจ้าหน้าที่เป็นได้นะครับกับทาง
เอาพี่น้องทางพี่บ่ท่านใดเนี่ยพี่น้องทางนี้บัดนี้
เหลือร่างสุดท้าย
ด้านตะวันตกนะครับรถของเฮาได้ขีดนะครับ
เอาบ่ก่อนแม่
เอาขยะ
ทาง
เอาก่อนไหนมันจบ
ใส่ถุงเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เป็นแจ้งได้แจ้งมาเนาะ
กระถาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ประกอบ
ซ้ำ
หาที่เลข
เอาจะเฝ้าโสกันเด้อเสียง
แจกศรัทธาของเฮา
จะเฝ้าเด้อแม่ขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาต่างว่าของทุนผุนตัวนี้ไอ้ผู้นั้นน่ะได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกมานี่
มีพัดลม
มีพัดลม
บอกเจ้ากินฮอดปีนาผู้เด้นี่
ใดก็ได้สมควรเป็นปรารถนา ดังที่ปรารถนา
ร้อยเศร้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุนตัว
ผ้าเพียง
เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นมีแบ่งหมื่นผู้เด้นี่ปั่นกัน
หากเยี่ยมมาบอกครบที นะครับพาลูกพาหลานนะครับพาของพาโม
ผู้ป่วยปั่นกันกับหลาน
พูดพูดถ้าพูดกันสิโอ้ย
เดินทางมา
นะบ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
ที่ อาจจะเป็นของมาเนาะอาจจะ
เออ
มักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งอยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
นะครับ อาจจะเบียนรถนะครับของมานะครับของเกี่ยวกันเลยครับ
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึง
อาจจะทาง
ราคาขวดละสามสิบห้าบาท
สามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาว
เมื่อนี้เฉพาะพิเศษพี่
เมื่อ
หลาย
น้อง
นี้เอา